รับ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆวันนี้เราได้อะไรมาก็ไม่รู้นะคะน้องโกรู้หรือเปล่า
สวัสดีครับ ใช่แล้วครับ น้องโก๊ะก็ไม่รู้นะคะพี่แอมพ่อไม่ได้บอก
อ่าพ่อแค่บอกว่าให้แกะแล้วก็ประกอบใช่ไหมคะน้องโก
ใช่แล้วครับพี่แอม
อ่าเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
โอเคครับ
แกะเลย
เอ๊ะมันจะคืออะไรนะ
แกะได้ไหม มาพี่แกะให้
พี่แอมแกะให้หน่อย
เหนียว
อ้าวอ้าว มันหลอก
ต้องมาแกะอีก
หลอกอีกเลย
นี่นะโก้แกะด้านนี้
อ้าว เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไร
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะมันคืออะไรอ่ะ
หมดแล้ว มันคืออะไรก็ไม่รู้เพื่อนๆเหมือนจะต้องมาประกอบนะเนี่ยเพื่อนๆเอ
เฮ้ย มันคืออะไรมีขวานมีดาบอะไรด้วยอ่ะ เออมันมีขวานมีดาบอะไรด้วยเนี่ยเพื่อนๆ
มาเดี๋ยวเรามาลองประกอบดูกัน
เอ๊ะพี่แอมในรูปเขา
ดูจากรูปนี่เหมือนจะเป็นคนนะเพื่อนๆไหนต้องใส่ขั้นตอนที่หนึ่ง
ใส่แบบไหนเอ่ย
เดี๋ยวแยกอุปกรณ์ก่อนครับนะโกะ
นี่ เขาใส่แบบนี้
ใช่เหรอ
ใช่
อะไร
แบบนี้เหรอขาตั้งเหรอ
ใช่ไหมอ่ะต่อ
ใช่
มี ใช้อันไหนอันนี้
อันนี้เหรอ
มีคนน่าจะเป็นคนนะคะเพื่อนๆ
เฮ้ยเป็นคนเหรอ
ต้องเป็นเกมแน่ๆเลยอาจจะเป็นเกมมาแข่งกัน
ใช่ ครับ
แล้วก็เอา
เอาหอก มันยาวดี
นี่ของพี่เอ็ม ของพี่เอ็ม
ไอ้
นี่เพื่อนๆนี่
นี่กันนะก็
แล้วก็มัดเลยครับน้องโกะ มันแบบนี้ครับน้องโกะนี่เป็นแบบนี้นะแล้วก็
นี่
เอาอันนี้นะครับร้อยใส่ร้อยใส่เป็นแขนครับน้องโกะ
โอเคครับ
ทางละสองนะ
โอเคครับ
โอเค แล้วก็อีกข้างหนึ่ง หรือว่ามันคือหุ่นเชิด
นี่ อ้าวไม่ลงอืม
นี่นะโกะเราก็จะได้แบบนี้นะครับแล้วก็เอามาเอาเชือกมาร้อยเข้ารูนี้นะเพื่อนๆนี่รูมีสองด้านนะแล้วก็เอามาโผล่เอาเชือกมาโผล่ตรงนี้
โอเคครับ
แล้วเราก็จะได้ทำขาต่อนะน้องโกะ
โอเคครับ
โอ้โหเล็งมีการหลับตาเล็งด้วย ต่อไป ตรงขาร้อยสองอันข้างละสองเหมือนแขนเลย
โอเคครับ
เป็นอันนี้ นี่ เป็นกลมๆเหมือนเหรียญนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปเลย ข้างละหนึ่งเพราะว่ามันมีสองอัน จ้าเอ แล้วก็ ใส่อันนี้ นี่ ทำหัวมีหัวด้วย
สี่เหรียญบาท
หัว อันนี้เป็นส่วนหัวแล้วก็ใส่หมวก นี่แล้วก็ติดสติกเกอร์ด้วยดีกว่าเอาหน้าตาไหนดีนะ นี่มีหน้าตาด้วยเพื่อนๆ พี่แอมจะเอาหน้านี้ละกันยิ้ม นี่ นี่เพื่อนๆดูหน้าตา นี่ แล้วก็ใส่หมวกเลยจะได้ไม่ร้อน เสร็จแล้ว แล้วก็ประกอบ
จุ๊บ
นี่เพื่อนๆน้องโก้กับพี่แอมประกอบเสร็จแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ
นี่ของพี่แอมเป็นหุ่นเชิดสีขาวนะคะเพื่อนๆ
นี่ของน้องโกเป็นหุ่นเชิดสีดำ
นี่มันเล่นยังไงครับน้องโก้
นี่มันเล่นแบบนี้หรือเปล่าพี่แอมเอวหวานเอวหวานอุ้ยแหก
<laughs> ใช่เหรอคะน้องโก้
เอ้ไม่น่าใช่อะพี่แอม
เดินเดิน
ทำไมมันเล่นยากจังเลย
มิสแกรนเอวหวานไป โยโย
เหมือนรองเท้าชั้นสูงแล้วก็เดินเว้ย
โย รองเท้าชั้นสูง
รองเท้า
รองเท้าส้นสูงไม่ใช่เหรอคะน้องโก้
<laughs> ใช่แล้วครับพี่แอม
โอ้โหรองเท้าชั้นสูงพะนะ
นี่ รองเท้าส้นสูงนะคะ
นี่ เรามาเป็นหุ่นเชิดนะคะเหมือนในโรงละครไงคะน้องโก้
ยาว ใช่แล้วครับโอ้ยแหก
นี่
นี่เอเอ
มันใช่แบบนี้เหรอคะน้องโก้
เอ
ถ้ามันเล่นแบบนี้แล้วเขาจะให้แท่นอันนี้มาทำไม
อืมแล้วมันเล่นยังไงอะพี่แอม
เอ้ยเราต้องใส่อันนี้ก่อน
ฮะ
จุกอันนี้
อ๋อจุก ผมจุก
ใส่ไม่ใช่ ใส่อย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อให้มันยึดยึดกับ
อ่า
ฐานหรือเปล่า
ใส่ได้ไหมนะโก้ ใส่อย่างนี้อือ
กำลังใส่อยู่ครับ
อือ เสร็จแล้ว ยึบ นี่
พื้นที่มั่งคง
เอ็มแล้วมันเล่นยังไงต่อเนี่ย
ยังใช่ครับพี่แอม
เอาหุ่นใส่เหรอ
ว้าวไหน
อือ เฮ้ย พี่แอมได้แล้วนี่มันต้องเล่นอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็โอ๊ย แล้วก็เดิน
เฮ้ย
แล้วก็ต้องเดินอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยเอ้ยต้องใช่แน่เลย
เฮ้ย ใช่พี่แอม
โอ้โห
พี่แอมทำให้น้องโก้หน่อย
พี่แอมว่ามันต้องเล่นยากแน่ๆเลยนะโกะ
ใช่พี่แอมทำให้น้องโก้หน่อย
ไหนมันเล่นยังไงครับน้องโกะ
นี่พี่แอมแล้วต้องเดินไปแล้วแล้วก็ฟึดฟึดฟันกันเนี่ย
มาต่อสู้กันใช่ไหม
ใช่แล้วครับพี่แอม
อ่าไหนโชว์ลีลาก่อนก่อนที่จะมาต่อสู้กัน
อืม ฟึดโอ้นี่ฟัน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 โอ้
โอ้โหโอ้โห
ย
นี่เดี๋ยวเจอลีลาพี่แอมบ้าง
ไหนพี่แอม
อึบเดี๋ยวฟื้นคืนชีพก่อน นี่มาเลยจ้าเดี๋ยวแทงเออเออ นี่นี่แล้วก็ถอยแล้วก็หลบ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 นี่นี
นี่
่ มามาเออเออ
มา
มาพร้อมยังครับตะโกะ
พร้อมแล้วครับพี่แอม
สามสองหนึ่งไป
มันตายของพี่แอมเออ
เออมาสิมาสิหลบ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 
กัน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 ชิงชิงชิง
ชนชนเออ หลบหลบหลบเอ้ยเอ้ยมาสิ
โอ้เอ้ย เออหลบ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 ชิงชิงชิง
มามา
ตายซะเถอะชิง
นี่นี่โอ้
ชิง
ยเอ้
ชิงชิงชิง
ย กลับคืนชีพเออเออ
ชิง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 
หนีก่อนหนีก่อน
นี่ชิงป้องกันตัวพุ่งอ้าย
โอ้ย
ชิง โอ้ยเอ้ยดึงไม่ขึ้น
เอ้ย มาโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชิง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  นี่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 อ้านี่นี่
มาฉันพร้อมจะต่อสู้กับแกแล้วเออเออ หลบก่อนหลบเออ
นี่กันกันกัน
มา
เอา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 นี่ชี้นี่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 หลบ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 นี่
นี่นี่นี่หลบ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 เออ เออเออ
เออเออโอ้โอ้โอ้
เออ พี่ว่าแท่นอันนี้มันจะหักก่อนนะเนี่ยละโกะ
นี่
เอออ่ะ
อ้า
นี่เย่ฉันชนะ
นี่นี่โอ้โหพี่แอมเขาแถมอาวุธมาเต็มเลยเดี๋ยวนะก็ลองเปลี่ยนอันนี้ดีกว่า
อ่าโอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องขอตัวลาไปเล่นต่อก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่